Oh.
ว้าว ดูสิ น่าอร่อยจังเลย มาลองกันเถอะ ว้าว มันคือเจลลี่น้ำผึ้ง ทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ เป่าลูกโป่งก็ได้ด้วย ว้าว เธอกำลังอยู่ใน challenge อาหารสีแดงกับอาหารสีน้ำเงิน มาดูกันว่าฉันได้อะไร และมันก็คือ ฮะ โถส้วมเล็กๆที่มีอมยิ้มเหรอ แปลกจัง แล้วเธอได้อะไรล่ะ ว้าว ฉันได้เยลลี่หมี น่ารักจังเลย น่าเสียดายที่ต้องกินพวกมันด้วยซ้ำบรินี่ นั่นมันคืออะไรอะ ดูเหมือนปุ่มขนาดใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากดมัน
Okay.
เป็นไง ดูกัน ฮะ ดูนั่นสิหมีของเธอหดเล็กจิ๋วเดียว ไม่ยุติธรรมเลยอะ ฮะ ความอยากรู้อยากเห็นของเธอนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วปุ่มของฉันล่ะ ฮะ ว้าว จูลี่
Let's go!
นี่มันบ้าไปแล้ว กินหมี่ของเธอสิ ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ พวกมันเล็กมากอะ เล็กกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า อร่อยดี ฉันชอบมากๆ งั้นฉันกินหมดแล้ว ฉันอยากลองจุ๊บจุ๊บ อร่อยจังเลย อะไรอยู่ในโถส้วมอะ ว้าว ผงลูกกวาดสีน้ำเงิน เจ๋ง จุ่มอมยิ้มลงไป แล้วมาลองกัน ว้าว อร่อยเหลือเชื่อ บริตนี่แบ่งให้ฉันบ้างสิ ไม่ล่ะ ฉันจะไม่แบ่ง
Bingo!
ก็ได้ งั้นฉันจะทำลายจุ๊บจุ๊บซะ บริตนี่เอาอมยิ้มมา ทุบมันเลย ฮ่า สนุกจัง และก็อร่อยกว่าเดิมด้วย ฉันจะดูเป็นคนแรก ว้าว น้ำอัดลมเปรี้ยวๆ มาลองกันเถอะ เปิด กลิ่นดีจัง โอ้โห เปรี้ยวปรี๊ดเลย ตอนนี้ลิ้นฉันเป็นสีน้ำเงิน จูลี่ดูสิ ฮะเจ๋งดี งั้นตอนนี้ตาฉันแล้วใช่ปะเยี่ยม โอ้มันคือนาโชส ฉันชอบมันมากๆ ต้องลอง ดูน่าอร่อยและรสชาติก็ วิเศษไปเลย อย่างชอบอะ อยากกินมากกว่านี้หยุดกินไม่ได้แล้วมันอร่อยเหลือเชื่อ
Mm.
ดีจัง โอ้เดี๋ยว มีบางอย่างผิดปกติไม่ใช่แล้วไม่ใช่ จู่ๆก็รู้สึกร้อนข้างในกำลังไหม้เผ็ดจังเลยอดทนไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่นะ จูลี่เราต้องช่วยเธอ มันฝรั่งทอดเผ็ดเกินไป โอ้ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอยู่ในอวกาศ โอ้ไม่นะไม่ อะไรอะเอเลี่ยนเหรอ พวกมันไม่อยู่จริง ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ เธอโอเคไหมเพื่อนรัก โอ้ เอาน้ำไปสิ หวังว่าจะช่วยได้นะ ขอบคุณนะบริตนี่ อร่อยจังนึกออกไหมฉันเจอเอเลี่ยน โอ้ลูกกวาดเนิร์ด ฉันชอบลูกกวาดเล็กๆพวกนี้ มันเล็กมาก และก็อร่อยมากๆด้วย อยากกินให้หมดเลย เทใส่จาน เจ๋ง ทีนี้ก็กินด้วยหลอด มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่เหลืออะไรแล้วตาเธอ มาดูกันเถอะ มันคือเจลเหรอ
Oh.
โอ้มันมีสีน้ำเงิน รสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าว เดี๋ยวก่อน มันคือหมากฝรั่ง โอ้โห ฉันสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋งจัง ใหญ่มากดูสิเรามีลูกบอลแล้วมาเล่นกันเถอะ มาดูกันว่ามีอะไรใต้ฝา ว้าว ปืนใหญ่ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะไหนลองกดดูสิ ยิงเลย ว้าว มีน้ำสีน้ำเงินออกมา น่าลอง
Oh.
อร่อยจัง
Please.
ให้ฉันลองบ้างดิ ขอคิดกันนะก็ได้เอาไปสิ อร่อยมากๆเลย ทีนี้มาดูว่าฉันมีอะไร โอ้ เยลลี่รูปสมอง ฮะ กลัวไหม เจ๋งอะ อร่อยมากๆใครนะ ซอมบี้ สมอง อ่ะฉันมีปืน มายิงซอมบี้กันเถอะ เอาไปเลยบริตนี่เธอกล้าหาญมาก ครั้งนี้ใครจะได้เปิดก่อน ฉันเอง ฮะ โอ้ ฉันได้โรลอัพ มันคือแผ่นเยลลี่ และก็อร่อยมากๆ มันเป็นรสสตรอเบอรี่
Hey! Come on!
แล้วของเธอล่ะ โอ้ ตาฉันแล้ว และฉันได้ไอศครีมในโคนวาฟเฟิล ไอศครีมสีน้ำเงินดูน่าอร่อย ว้าว จะกินให้หมดเลย ฉันก็อยากกินไอศครีมเหมือนกัน และมีไอเดียแล้ว บริตนี่ดูตรงนั้นสิ เยี่ยม ตอนนี้ก็ขโมยมาสักลูกดีกว่า รู้ไหมว่าฉันทำอะไร ฉันจะมาห่อด้วยเยลลี่ เพื่อให้บริตนี่ไม่ได้เห็น ว้าว ดีจังเลย แปลกจังไม่เห็นมีอะไรนี่ ฮะ เดี๋ยว ไอศครีมอยู่ไหน อยากลองเยลลี่ของฉันไหมล่ะ เอาสิ ใส่ไอศครีมลงไป แล้วก็มาลองกัน เข้ากันได้อย่างลงตัว เป็นความคิดที่ดีจริงๆจูลี่ ดีใจเธอชอบนะ
Please.
บริตนี่เริ่มเลย จริงเหรอ ว้าว โอริโอสีน้ำเงิน ฉันชอบคุกกี้นี้มากๆ โดยเฉพาะครีมข้างใน สุดยอด ว้าว ฉันโชคดีสุดๆ ว้าว มันคือระเบิด
Oh.
ดูเหมือนต้องดึงสลักมั้ง อ๋อ มันจะระเบิด เธอจุดชนวนระเบิดไปแล้ว ฉันคิดว่าเธอคิดผิดนะบริตนี่ เฮ้ย ได้ยินฉันไหม บริตนี่ เอาฝาออก ให้ฉันได้ลองขนมอร่อยสักทีเถอะ เฮ้ย เธอพูดถูก มันไม่ใช่ระเบิด มันก็แค่สเปรย์ ก็มาดูกันสิ อร่อยอะ แต่เปรี้ยวมาก เดี๋ยว ฉันมีไอเดียแล้ว เราสามารถผสมขนมของเราได้ ใช่ไหม
Yes!
โอริโอกับสเปรย์เปรี้ยว มาทำกันเถอะ
Come on!
ตื่นเต้นจังเลย โอ้โห
Oh my God.
มันดีมาก โอ้ ฉันชอบคุกกี้ ฮะ โทษทีนะ
Come on! Last up!
ดียังเหลืออีกอันนึง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียดีๆ เอาโอริโอมาให้ฉันสิ ก็กล้าหน่อยไม่ต้องห่วง อุ่นด้วยไดร์เป่าผมสักหน่อย มันได้ผล เห็น life hack มาจาก TikTok นะ อร่อยจังเลย